ในโลกของคนทำงาน เราวิ่งตามเวลา จัดการภารกิจ แบกรับความคาดหวัง วันแล้ว วันเล่า เราอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จ ยกเว้น ความสุขของตัวเอง ผลสำรวจของศูนย์วิจัยความสุขคนทำงานแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่า คนทำงานกว่าครึ่ง รู้สึกว่าทำงานมากกว่า สิบ ชั่วโมงต่อวัน และความสุขในการทำงานอยู่ในเกณฑ์ต้องติดตาม สุขภาพที่เคยแข็งแรง เริ่มส่งสัญญาณเตือนว่าเหนื่อยล้า ความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้น เริ่มห่างไกล ความสุขในที่ทำงาน กลายเป็นสิ่งที่พูดถึงน้อยลงทุกวัน และที่น่าห่วงที่สุดคือ เรากลับชินกับสิ่งเหล่านี้ และนี่คือเหตุผลที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อเปลี่ยนความเคยชินที่อ่อนล้าให้กลายเป็นพลังใหม่ของคนทำงานทุกคน เราเริ่มจากสิ่งใกล้ตัว ด้วยการดูแลความสะอาดทุกพื้นที่ ทั้งโต๊ะทำงาน มุมกาแฟ ห้องน้ำ ตู้เอกสาร และกิจกรรม ห้าสอ ทุกวันพฤหัสบดี รวมถึงกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อให้ทุกพื้นที่เป็นทั้งพื้นที่ทำงาน และพื้นที่ของหัวใจ ในขณะเดียวกัน เรื่องความปลอดภัย เรามีประกาศ และมีแผนการซักซ้อม เช่น ซักซ้อมหนีไฟ แผ่นดินไหว ดูแลระบบไฟฟ้าต่างๆ และพื้นที่จอดรถให้ทั้งผู้มาติดต่อ ผู้พิการ และบุคลากร พร้อมกันนี้ เรายังจัดสิ่งแวดล้อมรอบสำนักงาน ทั้งแสงสว่างที่เพียงพอ อุณหภูมิที่เหมาะสม ไม่มีเสียงรบกวน การจัดการขยะ และภูมิทัศน์บริเวณสำนักงานให้ร่มรื่นและน่าทำงาน เมื่อพื้นที่และสิ่งแวดล้อมดี ใจของเราก็พร้อมพัฒนาสุขนิสัยให้ดียิ่งขึ้น เรานำแนวคิดวงล้อชีวิตแปดด้านมาปรับใช้จริง ด้านสุขภาพกาย จัดกิจกรรมการออกกำลังกาย การตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสารเสพติดในปัสสาวะ รวมทั้งการวัดค่า บี เอ็ม ไอ เพื่อประเมินตนเอง ด้านสุขภาพใจ เรามีการส่งแบบประเมินสุขภาพจิตผ่านทางไลน์และ เฟซบุ๊ก ของสำนักงาน ด้านครอบครัว สนับสนุนให้บุคลากรมีเวลาและพื้นที่คุณภาพให้ครอบครัว ด้านการเงิน ส่งเสริมการออม สนับสนุนอาชีพเสริม และโครงการเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ด้านการงานได้พัฒนาระบบและเครื่องมือต่างๆ ให้การทำงานง่ายยิ่งขึ้น เช่น แฟ้ม สิบเก้า รายการ เทมเพลตข่าว ระบบคาดการณ์ความเข้มแข็ง ระบบจองห้องประชุม ด้านการพัฒนา สนับสนุนการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้านการแบ่งปัน มีการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาและการบริจาคสิ่งของรวมทั้งการบริจาคโลหิต และด้านศาสนา มีการเข้าร่วมกิจกรรมและพิธีทางพระพุทธศาสนาเป็นประจำ ที่นี่เราไม่ได้ดูแลชีวิตเพียงด้านใดด้านหนึ่ง แต่เราตั้งใจดูแลทุกด้านให้ก้าวไปด้วยกัน เพราะงานเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต เราจึงใส่ใจกับหัวใจของผู้คนเป็นสำคัญ จึงมีการจัดกิจกรรม สร้างการมีส่วนร่วมและแน่นแฟ้นในองค์กร เช่น กิจกรรมส่งความสุขวันคล้ายวันเกิด กิจกรรมวันสงกรานต์ ทำบุญสำนักงาน กีฬาเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติ ปลูกพืชผักสวนครัวทานได้ ตลอดจนการขยายและเพาะพันธุ์ต้นไม้เอง ทุกกิจกรรม ล้วนเชื่อมโยงใจคนทำงาน ให้รู้สึกผูกพัน เหมือนครอบครัว ชีวิตสมดุลไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันเริ่มจากวินัยเล็กๆ และหัวใจที่อยากดูแลกันและกัน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร สร้างสมดุลให้ชีวิตคนทำงานทุกวัน เพื่ออนาคตที่ดีกว่าร่วมกัน